คันนี้เป็นตัวท็อป เป็นตัวเอกของวันนี้นะคะ Toyota Ventury นะคะ ก็คือออกป้ายแดงอยู่ประมาณ1.6 ล้านนะคะ ใครที่ซื้อรถตู้ Ventury นะคะ ถ้าซื้อตัวท็อปแล้ว ดูตัวนี้เลย คุณต้องได้ไฟลูกแก้วนะ ราคานะคะ บอกเลยคุ้มค่ามากๆ 839,000 บาท ตัวท็อปของเราก็จะมี push start นะคะ แล้วก็ปิดเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลย ส่วนด้านข้างเป็นไฟฟ้าเปิดง่ายได้สองทางนะคะ ลูกค้าที่ได้ตัวท็อปก็จะได้ออปชั่นตรงนี้อีก เบาะนวดไฟฟ้านะคะ คันนี้จะยิงช็อต Ventury ซึ่งเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงมาเลยทีเดียวนะคะ เบาะถ้าเป็นตัวท็อปคุณก็จะหมุนเบาะนวดนะคะ นวดก็ตรงนี้แต่ต้องสตาร์ทรถนะคะ คันนี้นะคะพี่ขวัญบอกก่อนว่าเป็น 11 ที่นั่ง ภาษี 1,900 บาท แม้แต่กระจกคุณรู้ไหมว่า บานละเท่าไหร่ รอบนี้ประมาณ 60,000 เฉพาะกระจกนะ แล้วคันนี้พี่ขวัญชอบอย่างหนึ่งคือเป็นพรมกระดุมพื้นเรียบ มันจะไม่นูน มันจะไม่เทอะทะนะคะ แล้วก็ต้องมีทีวีของมันของแท้แบบนี้นะคะ จากโรงงานนะ คันนี้นั่งได้ถึง 11 คนนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาไปแต่งรถบ้านแต่งรถอะไรก็เอาแล้วแต่คุณลูกค้าเลย เลขไมล์150,000เยอะไหมไม่เยอะนะคะ หน้าเดิมเม็ดอาร์ตเดิม robot เดิมนะคะ กาวเดิมจากโรงงานเลขชัดเจนนะคะคอยแอร์ก็สวยนะคะ ไม่โดนเปลี่ยนมานะคะมอกอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงก็ของแท้เดิมดั้งเดิมมาเลยนะคะคันนี้จากสายตาพี่ขวัญคือว่าสวยเลย วันนี้พี่ขวัญกับน้องนุนะคะ ทีมงานเอาน้ำน้ำเอ้ย เอาเนื้อเนื้อให้เลยวันนี้นะคะ วันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ